ซาเมียฮันดาโนวิช อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติสโลวีเนีย ซึ่งเขาได้สร้างสถิติที่น่าสนใจด้วยการเป็น ผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษได้มากที่สุดของ 5 ลีกใหญ่ในทวีปยุโรป สำหรับสถิติการเซฟของฮันดาโนวิชก็จะอยู่ที่เวทีกันโชเซเรียอาของอิตาลีเป็นหลัก เนื่องจากเจ้าตัวหากินในอิตาลีเป็นเวลานานเกือบ 20 ปี โดยช่วงเวลาที่ลงเล่นในดินแดนมักกะโรนีเขาเป็นที่ถูกจดจำจากการเฝ้าเสาให้กับอูดิเนเซ่และอินเตอร์มิลาน ฤดูกาล 2010 ถึง 2011 กลายเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำของฮันดาโนวิช หลังจากที่เขาทำสถิติเซฟจุดโทษได้มากถึง 6 ครั้ง ภายในฤดูกาลเดียว ซึ่งเทียบเท่ากับสถิติที่เคยมีผู้ที่ทำไว้ได้ในฤดูกาล 1948 ถึง 1949 นอกจากนั้นเขายังมีส่วนพาอูดิเนเซ่จบอันดับ4ของตารางทำให้ทีมได้ไปเล่นยูฟาแชมเปี้ยนลีกในรอบเพลย์ออฟ ในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล 2012 ถึง 2013 อินเตอร์มิลาน ได้ทำการดึงตัวฮันดาโนวิชไปร่วมทีม โดยเขาเข้าไปเป็นมือหนึ่งของทีมแทนที่ของชูลิโอเซซาที่ย้ายไปเล่นในอังกฤษกับควีนพาร์คเรนเจอร์ การย้ายมาอยู่กับทีมใหญ่อย่างอินเตอร์มิลานทำให้เส้นทางอาชีพของฮันดาโนวิชมีความท้าทายและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ซึ่งเขามีโอกาสลงเล่นในเกมดาร์บี้แมตช์กับเอซีมิลาน และมีช็อตเซฟหลายครั้งทำให้อินเตอร์รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ไปได้ ขณะเดียวกันเขายังทำสถิติเซฟจุดโทษ 24 ครั้ง ซึ่งสูงสุดในกันโชเซเรียอาเทียบเท่ากับสถิติของจานลูกาปายูกา และในช่วงปลายปี 2020 เขาก็กลายเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษสูงสุดของเซเรียอาด้วยจำนวน 25 ครั้งหลังจากที่เซฟลูกยิงของสลาตัน อิบราฮิโมวิชในเกมดาร์บี้แมตช์ของเมืองมิลาน ฮันดาโนวิชลงเล่นให้กับอินเตอร์มิลานเป็นระยะเวลากว่า 11 ฤดูกาล และลงเฝ้าเสาให้ทีมไปมากกว่า 400 นัด และเคยคว้าแชมป์เซเรียอาได้ในปี 2021 ก่อนที่จะแยกทางกับทีมในปี 2023 และตัดสินใจแขวนถุงมือหลังจากแยกทางกับอินเตอร์มิลานได้ไม่นาน โดยตลอดเส้นทางอาชีพนัก football ของฮันดาโนวิช เขาขึ้นแท่นกลายเป็นผู้รักษาประตูที่ทำสถิติเซฟจุดโทษมากที่สุดนับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 โดยเขาทำสถิติเซฟจุดโทษมากถึง 38 ครั้งพร้อมกับเป็นผู้รักษาประตูที่ทำสถิติเซฟจุดโทษมากที่สุดของศึกกันโชเซเรียอาด้วยเช่นกัน